เป็นลูกผู้ชายเลยนะ ก็ต้องทำอาหารนี่เป็น ไหนๆก็อ่านแล้ว ลองทำเมนูนี้ก็น่าจะดีนะ บะหมี่คาโบนาร่า งั้นขออนุญาตไปเตรียมวัตถุดิบก่อนเลยนะ
A few moments later.
ขั้นตอนแรกอะนะ เราก็ต้องเปิดไฟมันก่อน แล้วก็โชว์ด้วยสเต็ปเทพอีกนิดนึงอะนะ ต่อไปเราก็จะใส่เบคอนอันเหนียวนุ่ม ที่สุดในปัตตภี ในย่านนี้เลย เพื่อที่จะทำให้มันสุก ครับ เมื่อเบคอนของเราได้ที่แล้วเราก็ใส่นมลงไปนะ แล้วก็อย่าลืมดื่มนมเพื่อสุขภาพด้วย จากนั้นเราก็ลองเช็คดูนะว่านมของเรานั้นร้อนดีหรือยัง แล้วก็ค่อยใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราลงไป เส้นได้ที่แล้วก็เอาชีสตามลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ที่เอาแต่ไข่แดงที่ไม่ใช่ไข่ขาวนะ อย่าลืมนะว่าไข่แดงอย่างเดียวนะ มันจะได้เข้มข้น จากนั้นก็คนรวมกันให้มันเข้าที่นะ เอาละแล้วมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตกแต่งให้มันสวยงามตามความต้องการ จากนั้นเราลองไปชิมกันดูว่า คนแบบเรานี้จะทำกับข้าวล่อหญิงได้หรือไม่